ล่ะตกเย็นแล้วกลับบ้านกันเถอะแต่น้องคณะยังไม่อยากกลับเลยอ่ะพอรู้ก็บ่นนะไม่กลับไม่ได้
วันดีมาที่เขาเหมือนเดิมวันนี้ เรามา ดู นี่
นางแอลก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร
ไงล่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเที่ยวกันใหม่
มันมี ที่เรามันมีถึง
โทรุก็บอกว่าพอแล้วขอบคุณ
19
อารมณ์แบบว่าไม่ต้องการใช้นางแอลอีกแล้วอ่ะ นางแอลเนี่ยก็พุ่งมาเลยจ้า
19 ของเล่น
ตีกันอีกแล้วคู่นี้ตั้งแต่เจอหน้ากันนี้ไม่มีช็อตไหนที่มันไม่เถียงกันเลยนะ
โพสมีระดับ common
เจ๊เนี่ยก็บอกว่าพอแล้วล่ะกลับบ้านกันเถอะโทรุที่เห็นว่าเจ๊เดินไปแล้วเนี่ยก็รีบวิ่งตามไปทันที
rare epic แล้วก็ legendary แต่ว่ามันแค่มีระดับหนึ่ง ที่เราต้องรวบรวมดาวให้ถึง
นางแอลเนี่ยก็วิ่งมาด้วย น้องเซรามูนก็คิดว่า
19 ดาวด้วยซ้ำอ่ะ
อาเจ๊เนี่ยสุดยอดเลยนะทำให้ทั้งสองเลิกทะเลาะกันได้ด้วย
มันก็ระดับไม่รู้ เราไม่รู้มันคือระดับอะไร
น้องคณะก็บอกว่า เจ๊น่ะแข็งแกร่งที่สุดเลย
แต่อยากเปิดแล้วอะ เรามาดูกันเปิดเดี๋ยว
ระหว่างนั้นเนี่ยอิรุรุก็ถามเจ๊นะว่าพรุ่งนี้เราไปไหนกันต่องั้นเหรออาเจ๊ก็เลยหันไปถามน้องเซรามูนว่าอยากไปเที่ยวที่ไหนไหม
นี่มันคือ คัตเตอร์
ซึ่งน้องเซรามูนก็บอกว่าไปที่ไหนก็ได้ แต่อยากจะไปดูการใช้ชีวิตประจำวันของน้องคณะมากกว่า วันต่อมาเนี่ยน้องไซก็มาเที่ยวหาน้องคณะที่บ้าน
ไอ้
แต่ก็ต้องเห็นภาพบาดตาบาดใจ
ปล่อย คัตเตอร์อีกแล้ว
น้องคณะนอนตักน้องเซรามูนทำเอาน้องไซอกหักกันไปเลย
มันเกิดเป็นรอย
น้องไซก็ถามว่าหล่อนเป็นใครยะ น้องคณะก็แนะนำน้องเซรามูนให้น้องไซรู้จักนะ
ก็ใช้คัตเตอร์ตรงๆเลย
น้องเซรามูนก็แนะนำตัวอีกทีนะว่าเป็นคู่หูของน้องคณะตั้งหากน้องไซก็ไม่ยอมเด็ขิงไปอีกว่าน้องไซอ่ะเป็นเพื่อนเบอร์หนึ่งของน้องคณะเลยนะ
มันตัดไม่ค่อยได้
ว่าแต่หล่อนมาจากไหนกันเหรอ น้องเซรามูนก็บอกว่ามาจากนิวยอร์ก น้องไซก็งงไปเลยไปเจอกันได้ยังไงอ่ะ แต่ก่อนจะรู้เรื่องนั้นน่ะ น้องเซรามูนก็ถามว่า แล้วน้องไซเป็นใครงั้นเหรอน้องคณะก็เลยแนะนำน้องไซให้รู้จัก
เปิดได้แล้วย่า
เป็นเพื่อนเหมือนกันน่ะ น้องเซรามูนก็เลยจะจับมือเป็นการยินดีที่ได้เพื่อนใหม่ อะไรประมาณนี้แหละนะ น้องไซเนี่ยตอนแรกก็คิดอยู่นะว่าทำไมยายนี่ถึงอยากสนิทกับเรา แต่นางน่ารักมากอะยอมเป็นเพื่อนด้วยก็ได้อะน้องเซรามูนที่ได้เพื่อนเพิ่มมันก็ดีใจมากเลยโผล่เข้าก่อนเลย
ละ
เอาซะน้องไซแทบระเบิด ต่อมาเนี่ยทั้งสามก็มาเล่นเหยียบแถบเส้นขาวนี่อีกแล้วนะ ถ้าใครออกจากเส้นขาวแล้วก็ต้องแพ้ละ
อย่างน้อยเราก็ได้เปิดดูซะหน่อย
น้องเซรามูนก็พูดขึ้นว่า ดีนะที่นางเล่นกีฬาเก่ง แต่เกมเนี้ยไม่ใช่ง่ายนะ ขอบอก เดินไปเรื่อยๆเนี่ยก็เจอเส้นขาวลายปัก น้องคณะเนี่ยก็โดดไปคนแรก ต่อมาเนี่ยก็น้องไซผ่านมาได้ คนสุดท้ายเนี่ยน้องเซรามูนก็ผ่านมาได้ชิวๆเหมือนกัน
อันแรกอะไร
แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นไง คือตอนเนี้ยเส้นขาวมันหมดแล้ว
อะไรอ่ะ
เกมจบแล้วงั้นเหรอ น้องคันนะก็ยืนมองดูสักพักนะ
เปิดเหรอ
ยังไม่จบเพราะเรามีท่อระบายน้ำอยู่น้องๆทั้งสามก็กระโดดมายืนบนฝาท่อน้ำ
ไม่แน่ใจว่ามันคือเป็นอะไรเรามาดูกัน
แต่สามคนยืนบนฝาท่อน้ำเดียวก็ต้องเบียดกันหน่อยนะแล้วคนที่ฟินที่สุดก็น่าจะเป็นน้องไซระเบิดไปแล้วจ้า
จระเข้หางขา ด จะมันจะเห็นชัดไหมนั่น มันเห็นได้ไหมนั่น ระดับแร
สุดท้ายแล้วเนี่ยน้องเซรามูนก็เป็นคนแพ้
หายากสีดาว
คนแพ้ต้องโดนลงโทษแบบนี้
ดีเลย
น่ารักอ่ะ แต่น้องเซรามูนไม่ชอบนะวิ่งหนีซะ ย
อีกอันนึงก็
ต่อมาเนี่ยทั้งสามก็มาเที่ยวที่โรงเรียนของน้องคณะและน้องไซกันนะส่วนนี้ก็ห้องเรียนของพวกเขาเองและนี่ก็คือที่นั่งของน้องคณะด้วย
ที่ดาว ดาวที่มันเกี่ยวอะไร จะได้ไหมที่เขาพูดเมื่อตะกี้ จะได้ไหม นั่นแหละ
น้องเซรามูนที่เพิ่งเคยเห็นห้องเรียนเด็กญี่ปุ่นครั้งแรกเนี่ยก็เลยเดินสำรวจนะที่ต่อมาก็มาเล่นน้ำกันที่สระว่ายน้ำอะคนเยอะมากเลย
อีกหนึ่งละ เฮ้ย เฮ้ยเราได้ อันที่ดีมากๆเลย โอ้
น้องคณะที่ใส่ชุดว่ายน้ำอ่ะ
แค่นี้เหรอ แค่นี้นะ เขาจะเข้าได้แล้วเหรออ๋อ
เอาซะน้องไซเขินหนักอีกแล้วน้องคณะก็ถามหาน้องเซรามูนนะอยู่ไหนงั้นเหรอระหว่างนั้นเนี่ยน้องเซรามูนก็เปลี่ยนชุดเสร็จออกมาพอดีพวกเด็กๆที่เห็นก็ชอบกันทันทีเลย
ลืมไป อ่ะ รอให้เขาเสร็จก็แป๊บ
น้องไซก็ห่วงเพื่อนมากเลยครูเจ้าพวกนั้นไปช็อตใหญ่เลยห้ามมองเพื่อนฉันนะเว้ยแต่ตอนนี้น้องคณะไม่สนใจอะไรแล้วคะลากน้องเซรามูนไปว่ายน้ำดีกว่า
อ่ะ
น้องเซรามูนก็บอกว่าน้องน่ะว่ายน้ำไม่เป็นน่ะน้องคณะก็บอกไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพวกเราจะสอนว่ายน้ำให้เองระหว่างที่น้องไซสอนอยู่นั้นน่ะน้องคณะก็ว่ายน้ำเป็นโลมาเลยคล่องแคล่วสุดๆ เล่นใหญ่อีกแล้วและดูเหมือนว่าในที่สุดเนี่ยน้องเซรามูนก็จะว่ายน้ำเป็นแล้วนะหลังจากเล่นเสร็จแล้วเนี่ยเด็กๆก็กำลังจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่น้องไซไม่อยู่ไปห้องน้ำน้องเซรามูนเนี่ยก็มีไอเดียดีๆขึ้นนะนั่นก็คือการสลับชุดใส่กับน้องคณะน้องไซเห็นแล้วเนี่ยก็คิดว่าน่ารักมากเลยไม่ไหวแล้วต่อมาเนี่ยทั้งสามก็มาเล่นที่บ้านของน้องไซ
นี่ อะไรเนี่ย ไม่มีอะไร นี่ผลงานนี่ก็ทำมาเอง
และน้องๆก็คิดกันอยู่นะว่าจะเล่นเกมอะไรดีนะ
ซึ่งอันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยก็พอแล้วจ้า
น้องไซเนี่ยก็เลยเสนอเกมนี้ น้องเซรามูนเนี่ยค่อนข้างเชี่ยวชาญเลยขนาดพ่อของนางยังเล่นสู้ไม่ได้เลยน้องคณะก็เลยท้าแข่งด้วยซะเลยระหว่างที่เล่นเกมอยู่นั้นน่ะน้องไซที่เห็นว่าทั้งสองอยู่ในท่าแบบนั้นก็เขินหนักไปเลย
บ๊ายบายนะ บ๊ายบา ย บ๊ายบายเจอกัน เย้